ยังไม่รู้สาเหตุ
โอ้ครับครับ
แต่ ที่พอดูคร่าวๆสายกาวพี่ไม่พอ
ครับ โอ้ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมเดี๋ยวทำให้ดูนี่ผมหนีบแท่นเครื่อง
ไม่รู้ ไม่รู้ครับ
ผมหนีบแท่นเครื่อง
อันนี้ไม่ใช่แท่นเครื่องนี่ฝาครอบวาล์วครับ
ก็คงจะมันทั้งหมดแหละ
แท่นเครื่องอยู่นี่อยู่ข้างล่างครับ
ก็คงอันเดียวกันแหละมั้ง
ไม่เดียวกันคนละตัว
มันถึงกันไหม
ไม่ถึงครับ
ฮะ
ถึงแต่น้อยทีมนี้ดีไม่ได้เหรอ
เอาพี่ก็ย้ายไปเถอะพี่อยากหนีบแล้วมันผิดตรงไหนอ่ะ
โอ้ยาย มันไม่สวยงามตรงนั้น ผมไม่ชอบตรงนั้น มันใกล้
ผมสมมุติเฉยๆเอา
ไอ้นี่ใก
มันไม่เกี่ยว
ล้ระบบน้ำมันครับ
มันไม่เกี่ยว มันเกี่ยวด้วยตอนนี้กราวมันไม่พอพี่ทำไงพี่ต้องเดินกราวมาให้มันเส้นหนึ่งดู
โอ้ แล้วคิดว่าผม
เพราะอะไร
ทำเป็นไหม
ไอ้เรื่องนั้นผมไม่รู้ผมบอกไว้
ฮะ ผมทำเป็นไหม
ผมสั่งงานไว้
ผมทำไม่เป็น
นี่เดี๋ยวผมถอดออกแล้วนี่
ครับครับครับถอดแล้วครับ
นี่แงแงดเนี่ย
ครับ
นู่นพัดลมหมุน
ครับ
มันบ่งบอกว่ากราวไม่พอมันน่าจะกราวไม่พอ
อันนี้ปิดแอร์ยังไง
ไม่อย่าไปพูดเรื่องแอร์ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
ไม่ ถ้าปิดแอร์พัดลมจะไม่หมุนปิดแอร์ก่อน
มันก็ไม่มันไม่เกี่ยวพัดลมเพราะว่าตอนนี้กาวไม่พอเข้าใจไหมมันทำงานไม่สมบูรณ์
เดี๋ยว ฮะ
ดูดิต่อเข้าไปนี่กราว
กราวหรือดินอ๋อเงียบ
เงียบไหม เออเงียบไหม
โอ้ครับ
เงียบไหม
อันนั้นทำไมใส่ทั้งสองตัวงั้น
เงียบไหมนี่ แต่ตัวเดียวก็ได้แต่ผมลองสักสองจุดดูไง
เออ โอ้อันนั้นดิน
เออนี่ดินสายดินลงไป
โอ้ครับครับ
สรุปได้ว่าเนี่ย
ไม่ปกติมันจะมีน็อตเบอร์ 10ตรงนั้นตัวหนึ่งใส่ดิน
ไม่รู้ผมไม่รู้อ่ะพี่จะต้องทำจากเครื่องอ่ะ
อ๋อ
เส้นหนึ่งสายใหญ่ๆอ่ะ
ต่อมาตรงนี้ได้ไหมตอนนี้
ต่อตรงไหนก็ได้
นี่ตอนนี้ได้ไหม
เออแล้วโยงมาหาไฟลบอีกเส้นหนึ่ง
ไม่เอาคิมล็อกหนีบนี้เลยได้ไหม
แล้วจะทำทำไมอย่างนั้น
อ๋อครับครับ
ทำไปเพื่อ
ครับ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  ก็ผมไม่รู้ผมถามผมผิดตรงไหนอ่ะ
เออ ถ้าอย่างนั้นพี่เอาเครื่องบูบาต้ามาใส่ไม่ต้องมีกรงมีกรามันสนิทปัญ้หามันคือตอนนี้นี่มันร้องกันได้ดูฟังเด้อ
ฮะ โอ เดี๋ยวเอา
ฟังนะ ดูนะ
มันร้องยังไง ไหนร้องตรงไหนเงียบเลย ไม่เห็นเลยพัดลมหมุนแล้วอ๋อพัดลมหมุนแล้ว
ได้เปิดกุญแจยัง ฮะ
อ๋อเปิดกุญแจก่อนพัดลมหมุนแล้วเปิดแล้วกุญแจเปิดแล้ว
เปิดแล้วนี่ เออเนี่ย
มันไม่ดังแล้วผมมามันเงียบเหรอ โอ้ถ้านี่อย่างงี้ถ้าดินลงงี้พัดลมไม่ทำงานแล้วตอนนี้
ใช่
โอ้ย
กราวมันไม่พอเสร็จแล้วมันมารวนถึงที่ตรงนี้หมดแต่ตอนนี้ยังส้ตาร์ทไม่ติดเหมือนกันเพราะแตะสตาร์ทแล้วมันไม่ติดให้
โอ มันหมุนไหม
ก็ยังไม่รู้ว่าหนึ่ง
ไม่ได้สตาร์ทหมุนไหม
ยังไม่หมุน
อ๋อไม่หมุน
เพราะว่าไม่รู้แบตหมดหรือเปล่าตอนนี้
มันไม่เกี่ยวหรอก
อ้าว
มันแป๊กไหมแป๊กหน่อยไหม อันนี้ผมไม่รู้ อันนี้ไม่รู้
ขนาดผมต่อตรงมันยังไม่ติดเลย
โอ้ อันนี้ไม่รู้หรอก
มันยังไม่แงกให้เลยแสดงว่าแบต <laughs> ไม่ใช่มันหมดไปแล้วบอก
ก็มาพ่วงอะไรไหม
ไม่รู้นะ
อ๋อ
อันนั้นผมไม่ออกความเห็น
แล้วให้ผมทำไง
ทำไงหนึ่งทำกราวด้วย
แล้วคิดว่าผมทำเป็นไหม
เอาช่างของพี่วะ
คิด
พี่ก็โยงมาแล้วมันเข้าแท่น
ไม่ คิดว่าผมทำเป็นไหม ถ้าผมทำเป็นผมทำเองแล้วไม่ต้องถึงมือพี่หรอกเออพี่ทำเป็นไหมล่ะ
บางทีอันเดิมพี่ไม่ได้ต่อไว้ก็ได้มันจะมีสายโยงจากแท่นเครื่องมา
เออ อ๋อครับ
จากโครงเครื่องเพราะว่านี่เครื่อง
ครับครับ
มันวางอยู่บนยาง
ครับ
เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
มันวางอยู่บนยางหูเขาเรียกอะไรนะ
ครับ อ๋อไม่รู้ครับรู้แต่ engine mount รู้จักแต่ภาษาไทยไม่รู้
มัน นั่นแหละ
ภาษาอังกฤษรู้ engine mount
มันอาจ
ไอ้ พี่ทำได้สตาร์ท
ดินไม่ได้พอ
ทำได้สตาร์ทติดอย่าหาข้ออ้างอย่างอื่น
ขอค่าต่อตรงมันยังไม่อยากจะติดเลยตอนนี้
อันนี้อะไรเนี่ยนี่เขาเรียกอะไรเนี่ย นี่เนี่ย
ไม่รู้รีเลย์พ่วงรีเลย์อะไรของมันหรือเปล่า
เดี๋ยวผมไปเอาตัวอย่างให้ดูก่อนเดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูก่อน ใจเย็นเนี่ยเดินไปไหน ลุงป๋องไอ้สตาร์ทไม่หมุนครับไม่รู้เป็นไรคิดไม่ออก นี่ ตัวนี้ครับพังเน่า โอ้ หาตั้งนานครับ ไอ้ต้องตามช่างใดมา นี่อยู่นี่เนี่ย เห็นไหม นี่อยู่คู่กันเนี่ย ที่งัดผมพังเมื่อ3 ปีที่แล้ว อย่าเถียงผมมีคลิปอยู่พี่เป็นคนงัดพัง
เรื่องของผม
3 ปีที่แล้วนี่ตัวนี้นะ อันนี้อะไรนะลืมชื่อแล้วเนี่ย มีกี่ตัวมี1 2 3อันนี้ไม่ได้ใช้เนาะมีฟิว3ตัว ในกล่องยี่น่ะมีอยู่ วางข้างล่างเดี๋ยวนี่ แต่สตาร์ทไม่หมุนผมไม่รู้อันนี้คิดไม่ออกตอนนี้อันนี้เข้าใจอยู่ถ้าดินไม่พอเข้าใจอยู่ อันนี้รับได้ แต่ไม่หมุนนี่ไม่รู้ ปกติมันจะมีสายดินตรงนี้ไปตัวหนึ่งหาตัวถังอ่ะนี่
ก็ไม่รู้ไอ้นั่นพี่เป็นคนประกอบรถผมไม่ได้ประกอบด้วย
นะเบอร์ 10 ไม่ตอมไม่แน่นว่าอะไร นี่อาจจะ
ผมรู้แต่ว่าดินมันไม่พอ
นี่ตรงนี้อาจจะไม่พอนี่รวมว่าสายเบอร์10
มันเลยทำให้ร่วนๆบ่อยๆ
นี่อาจจะรวมตรงนั้นอ่ะเพราะมัน มีแต่สี เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ทำต่อเอาแค่นี้ก่อนวันนี้ แล้วพี่ไม่ต้องบอยผมทำอะไรนะผมไม่ทำทำไม่เป็น
แต่เรื่องของพี่นะ
แล้วเจ้าของรถเขาไม่เดือดร้อนเลยเขามีดีแม็กขับเขาไม่เดือดร้อนครับน้ำมันเต็มวันนี้ เขาไม่เดือดร้อนเลยเจ้าของรถอ่ะเนี่ยเขามีดีแม็กขับเขาไม่เดือดร้อนครับ
อยากขับไปเช่เรื่องนี้
อ๋อไม่หรอก ก็ผมทำไงเหรอซ่อมไม่ได้ร้านใดเขาก็ไม่มาซ่อมให้นะร้านไดนาโมนั่นน่ะ
มีเงินให้เขาเนาะ
ไม่มีเงินให้เขาเขาไม่มาอาศัยที่คะแนนฟรี มาก็เลี้ยงน้ำเลี้ยงลูกชิ้น ให้ผมเลี้ยงผมเลยนะไม่ใช่ผมเลี้ยงนะ หาได้ที่ไหนช่างแบบนี้ ถึงเวลาไปรับแฟนแล้วไปเอาอะไร
โอ้16:30แล้ว
ไปเอาอะไรได้100 บาทกันไป ไม่ใช่เขามาแล้วบ่
ไม่มาหรอก
ฮะ
ไม่ใช่
อะไร
ประกอบไปครบหรอ
ใครผมเหรอ ไม่รู้อันนั้นไม่ใช่หน้าที่เราที่ลุงป๋อง
ใช่ต่อไปต้องยกอันนี้ออก
ไม่รู้หรอก ปิดสวิตช์แจดูพัดลมหมุนไปปิดไปแต่ผมว่าแอร์มันช็อตมากกว่าลองถอด
มันไม่เกี่ยวหรอกไฟมันดินไม่พอมันหายแล้ว
สายแอร์ออกดูดิสายปลั๊กแอร์ว่า
เอาเดี๋ยวจะเนี่ยพอถอดนี้ออกนี่หมุนเดี๋ยวนี้แหละ
ไม่ถอดปลั๊กแอร์ดูว่ามันหมุนไหมเอาจริงถอดปลั๊กแอร์ดู
เอาถอดปลั๊กแอร์มันก็ไม่หมุนนี่รีเลย์แอร์นี่
ถอดรีเลย์แอร์ออกดิว่าพัดลมมันหมุนไหม
มันก็ไม่หมุน
ถอด ถูกนี่มันช็อตอันนี้ช็อตแต่ที่แอร์น่ะมันหมุน
อ้าวแล้วทำไมผมต่ออย่างนี้ทำไมมันได้มันเกี่ยวข้องอะไรกัน
ไม่รู้ อันนั้นไม่รู้เดี๋ยวผม
ผมเพิ่งบอกว่ากราวไม่พอ
โอ้ ย ไก่เปิดสวิตช์ยัง เปิดดิเดี๋ยวให้ฮะ เปิดอะ
นี่เห็นไหมเนี่ย
ดังตรงไหน
นี่
ไหนช็อตตรงไหน
นู่น ก็มันไฟกาวมันไม่พอเครื่องมันรวนมันตีกันมาหมด
เอาลองทำดิเอา
อ้าวดูนะอันนี้สายกาว
ครับครับครับ ครับครับครับ
สายกาว
สายดินเอาจับ เงียบ
พัดลมหมุนไหม
ไม่หมุนแล้วตอนนี้ อ้าวผมไม่รู้มันช็อตตรงไหนอ่ะ
มันไม่ช็อตดอกว่ากราวไม่พอ
เนี่ยยังหมุนอยู่เลยเนี่ยติ้วติ้วติ้วอยู่
พี่ต้องจัดการเรื่องกราวให้ได้ก่อน
โอ้ยผมจะรู้ได้ไงเอาออกดิเอาออกได้หมุนไหม ฮึดโอ้หมุนเลยครับ
เนี่ยนี่หอนเงงเงงเงงนี่ไม่รู้นี่
โอ้หอนอย่างงี้มีโอกาสไหม้อย่างงี้นะที่ไหม้เนี่ยมันช็อตตรงไหนหรือเปล่าตรงนั้นหรือเปล่า
มันไม่ช็อตดอกกราวไม่พอไอ้นี่หนีบกราวเฉยๆไอ้นี่
ถอดปลั๊กไดสตาร์ทออกด้วยมันช็อตไหม
จะไปเกี่ยวอะไร
ไม่ถ้าสมมติว่าถอดออกอันหนึ่ง ไหนปลั๊กแอร์อยู่ไหนอ่ะ ถอดแอร์ออกจะเป็นไหม ไม่แต่พวกนี้ช็อตมันก็เป็นเหมือนกัน
เอามันนี่ตรงให้มันได้กาวมันดีกันนะ
ไม่สายไฟมันเดินก็หากันมั่วเลย
เอาแต่กาวมันดีกันนะ
กราวผมไม่รู้
เอากาวมันดีกัน
ไอ้กราวไม่ใส่ขั้วแบตมาใส่นี่ได้ไหมเนี่ยใส่นี่ ตัวถังอ่ะ
พี่ก็โยกไปเส้นหนึ่งไปให้มันก็แค่นั้นเอง
จากแบตมาบ่
ให้แต่กราวมัน เต็มร้อยกราวไม่เต็มร้อย
กราวทำไมไม่มีวะ เออวะมีหาตัวถังตรงนั้นหรือเปล่าตัวหนึ่งลืมใส่เปล่า ไอ้มันมีสายดินตรงหนึ่งลูกป๋องนู่นสายดินเนี่ย
มัน ต้องมี
นู่นตัวหนึ่งนู่นน่ะ
มันต้องมาเชื่อมกับตัวรถเส้นเนี่ยเส้นใหญ่ๆด้วย
ไหนนู่นสายดินเนี่ยนู่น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 เส้นใหญ่นู่นน่ะ
เนี่ยเส้นเนี่ย
นู่นน่ะไม่ได้สายนี้หรือเปล่า
ไม่รู้ไอ้นั่น
นี่นี่นี่ นี่นี่
มันขาดหรืออะไรก็ไม่รู้ไล่ดู
ใครปิดสวิตช์ดิ นี่มีสายเส้นหนึ่งอยู่ปิดสวิตช์ไป
ผมรู้แต่กราวไม่พอแค่นั้นแหละ
นี่สายนี่สายดินมีตัวหนึ่งเส้นหนึ่ง นี่ง่ายสายดินเนี่ยไหนวะนี่นี่
มันถึงพารวนไปหมดทุกระบบ
โอ้นี่ผมรู้อยู่
ไม่หรอก รวมทั้งไง
นี่สายดินเนี่ย
แล้วถอดอันนั้นออก ไม่เห็นเลย
นี่สายดินมาตรงนี้นี่ โอ้นี่มันไม่ได้เข้านี่นะสายดินจากเครื่องมาตรงนี้นี่
เอาเสร็จของใครใครผิด
ผมไม่รู้ผมไม่ได้พีดผมไม่ได้ทำ เนี่ยปกติมันต้องมีสายเส้นหนึ่งมาจากนู่นมานี่เนี่ยตรงนี้เนี่ย
เห็นไหมเนี่ยผมพูดถูกไหมล่ะ
ไม่ถูก
ว่าดินมันไม่พอ
เนี่ยมันจะมีสายต่อเส้นหนึ่งจากข้างล่างอ่ะตรงนี้มาตรงนี้อันหนึ่ง
ไม่รู้นั่นแหละ
แบตเตอรี่
ครับ นี่เนี่ย
ผมถึงบอกว่าดินมันไม่พอผมถึงบอกดินไม่พอมีปัญหามัน ECU มันรวนไปหมด
ไก่เอาทุกทีมาสิมาถอดนี่ดูดิ
นี่
นี่ตรงเนี้ย
ถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนี่
ไม่ต้องถอดเนี่ยถอดตรงเนี้ย ถอดทำไมเขาไม่เคยถอดเขาระดับไหนแล้ว
เผื่อเรื่องสตาร์ทไม่ติดเอาเรื่องดินก่อนตอนเนี้ย
อ๋อแต่อันนั้นไม่ใช่หน้าที่ผม
เออ
อันนี้ผมพอรู้แต่สตาร์ทไม่ติดผมไม่รู้ เข็นกระตุกได้ไหม เดี๋ยวเข็นกระตุก
ผมต่อตรงมันยังไม่ติดเลยเหมือนมันแตกแตก้มันแค่แปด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 
โอ แบตอาจจะแบตก็ได้แบตเสื่อม
ก็ไม่รู้ก็ต้องชาร์จแบตให้เต็มก่อน
ที่ชาร์จล่ะที่ชาร์จแบตล่ะ เอามาลงมา
นู่น
ที่ชาร์จแบตเอามายังไงนั่นไม่พอต้องอยากได้คันนั้นน่ะ
เหมือนกัน26กัน
อยากได้อะไรไม่เก็บอ่ะ เอาลงมา
แต่มาเราอยู่รถเก๋งอยู่
ไปขับรถเก๋งมาพวกนี้
กับรถเก๋งเสียใจด้วย
ไปไกลเลยตัวที่เบอร์10อ่ะ แน่อยู่นู้นอยู่ตรงไอ้ถอดเกียร์ออโต้เมื่อเช้าอ่ะ ว่ะเรื่องนี้ ไตไม่ไอ้สายดินไม่พอครับไอ้พัดลมเปิดสวิตช์พัดลมแอร์หมุนเลย พี่ลองเปิดสวิตช์ดูอีกทีดิหมุนไหม เปิดสวิตช์ดูผม
หมุนกันนั้นไม่ได้ต่อ
ไม่เปิดดูให้ชาว YouTube ดูหน่อย เนี่ยเปิดสวิตช์เจเห็นไหมพัดลมหมุนเลยครับหมุนยัง ปิดไฟในดังนี้ด้วยนี่ ดังตัวไหนดังรีเลย์เนี่ยบอก
อืม
โอ้ดังรีเลย์เนี่ย ปิดเลยครับ แล้วลองนี่ดูนะ เนี่ยเว้นตัวทีมา10เนี่ยข้างล่างตัวหนึ่งเห็นไหมตัวนั้นอ่ะ นั่นแหละนั่นแหละถอดเลยนั่นแหละถอดมา เดี๋ยวเอามาครีมมาจับนี่ดูเดี๋ยวว่าหายไหม
เฮ้ยโยมด่านี่เหรอ
มาเอาลองถอดมาดูก่อนผมไม่รู้ ผมน่าจะใส่ผิด ความจริงมันน่าจะมาอยู่กับนี้อยู่กับน็อตเนี่ย คือผมใส่ไปสายดินข้างล่างไง อย่าเยาะเย้ยผมอย่างนั้น อย่าพูดเหมือนเยาะเย้ยนิสัยไม่ดี
ถากถาง ดูผมยิ้มอ่ะ
ยิ้มเย็นเยาะเย้ยเหมือนทำว่า
ถากถาง
ไม่มีคำรู้ ผมไม่อายหรอก <laughs> เพราะผมใช้เวลาซ่อม3 ปีผมไม่อาย ไม่เคยอายใครเลยเรื่องนี้ ฮะ อ้าว
แม่งเอ้ย
มีใครซ่อมแบบนี้ทุกรายการไหมไม่มี <laughs> ซ่อมแม่งทุกรายการเลือประตู2 บานไม่ได้ซ่อม <laughs> เคยมีใครซ่อมรถอย่างงี้ก็ไปซื้ออีกคันหนึ่งขับสบายใจเฉิบ อันนี้ซ่อมทุกรายการ ใช้เวลาซ่อมแค่3 ปีรถ ถอดยัง ถอดมา โยกซ้ายโยกขวาหน่อยนั่นแหละออกแล้วนะ
บายบายไปแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำอะไรแต่สตาร์ททีล่ะ ทำหน้าที่ก่อน
ได้เวลาผมทำงานแล้ว
อย่าขโมยครีมผมไปล่ะ เผลอไม่ได้แล้วเอาครีมผมกลับอีกแล้ว ซ่อมได้สตาร์ทไม่ติดครับ2 วันแล้ว เดี๋ยวดูสายดินมาใส่นี่ดูว่าโอเคไหม ปิดก่อน
เนี่ยต้องเอายกแบตเตอรี่นี่ขั้น
ถอดต้นไม้น็อตนิดเดียวเบอร์10นิดเดียว
เพื่อนี่
จับข้างล่างนะเดี๋ยวหมุนให้ จับไว้ มีตัวเมียมีตัวเมียจับไว้นี่
มันหมุนตาม ไม่มี
ฮะ
มันหมุนตามมันหมุนตาม
หมุนตามไหม
มันหมุน
หมุนแล้วอ่ะ
แต่มันขึ้นเพราะมันชนแบตเตอรี่
ดันแบตเอ๊ะ ดันเนาะ
หมดแล้ว
ดันแบตเลยนะ
อ่ะ
แล้วเนี่ย อ๋อดึงมาออกแล้ว โชคดีพี่ แหม ไปรับเมียวันเกษียณหนู เปิดประตูรถให้เขาด้วยล่ะ เฮ้ยนี่ใส่นั่นน่ะใส่เลย เออใส่
ใส่ไปถึงนู่นต้องวน
ลองไปนู่นน่ะลองดูดิ
ต้องมาข้างล่าง
ถึ งแบตไหม เนี่ยมาตรงนี้ได้ไหม
ถึงมันต้องไปอย่างนู้นไง
ถอดสายรัดออกก่อนดิ เอา ลงไป มันไปข้างล่างเลยแล้วก็ยกมานู่น ผมน่าจะใส่ผิดข้าง แต่มันอยู่ข้างล่างก็ถูกแล้วนั่นน่ะมีอย่างนั้นน่ะถูกแล้วใส่ดิน มีไหมถอดถึงไหม ไม่รู้ถึงหรือเปล่า ตอนละ สายนั้นต้องสายดินกับแบต ลองดึงดู ดึงไม่ได้
ได้เลย ลอง
ดึงได้ไหม
เนี่ยทางจอ
ไหนออก ไอ้ทางนี้แหละมัดใครจะมัดถ้าทางนี้ไม่มัด ยกแบตเตอรี่ออกก่อนดิถอดแบตออกก่อนดิ เดี๋ยวไม่ต้องก็ได้เดี๋ยว
แบตเตอรี่อะไรมันจะเดียวเอง
โอ้อะไรทางนี้คนมัดจริง ถอดไป ถอดขั้วลบออกก่อน พอออกแล้ว หาไม่เจอ เปิดพัดลมแล้ว เปิดสวิตช์กุญแจแล้วพัดลมหมุนเลยครับนึกว่าพวกนั้นเสีย เดี๋ยวดูก่อนว่าหายไหม มันจะดังตรงนี้เลยดังไงนี่รีเลย์อะไรเมื่อกี้รีเลย์นี่วะ ฮะ รีเลย์พัดลมเหรอ อ๋อเปิดพัดลมแล้ว ก็เปิดสวิตช์กุญแจแล้วอันนี้ทำงานเลยโอ้ดีแล้วมันไม่ไหม้วะ เหมือนดินไม่พอ ยกถอดขั้วบวกก่อน พอโยกออกไปออกแล้ว เอาละเดี๋ยวดูสายดินก่อน